โดนละโดนละ
เอาครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ
โอ้
โอ้
อ้าวเบิ่งว่าอีหยังมันเป็นหยังนั่น
ฟูขึ้นฟูขึ้น
ลงปลาสวาย
เออเดี๋ยวไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆ โอ้คืออีตัวใหญ่เนี่ยมันเป็นยังวะแหนเป็นยัง
บลอดมันบลอดแฮไอ้พวดปลาสวายถ้าเกี่ยวแล้วก็คือไปบลอด
พูดฉันดินอยู่พุ่น
ระวังแต่ตัวสิไปไก่นะอย่าไปไก่มัน
พูดเห็นน้องมันดินเองมันพูดเห็นบ่พูดพูดพูด
พดเบิดแล้วยายมันสิตายบ่
โอ้ เอาดูดูดูมันดินมันดินมันดิน
เออดู
มึงตีนแหมึงฟ้องน้ำพี่น้อง ยูทูบเบอร์กูจะดังกันย่ำนี่ละ
อืมบ่เวลาเขาเอาขึ้นจังคอยเดี๋ยวสิได้เบิ่งน้ำแหน่ะ
เออ เมืองนะครับมุดน้ำครับมุดเข้าไป โอ้มันนี่ได้เป็นซิปคลิปเลย
เดี๋ยวจะให้อีใจมาเกี่ยวหญ้าวันนี้มันยาย
ผลมาถึง
บ่เอามือใส่บ่ได้เลยกลาง เต็มเลย
เออ
มัน
ปวดใจบ่น้อแฮ
แม่นน่าย้านแฮง สบายน่าย้านแฮง
ถ้ามันเกี่ยวเกี่ยวหญ้าได้มันก็
โอ้
คือเก่ง
อูดลูดอูดลูดพี่น้อง
เป็นคือเก่งเอา
อูดลูดอูดลูด
ปลาสวาย
บางทีแหละมันดีเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม เดี๋ยวลูกชายมาเอาปลาสวาย
ตัวสำแขนนี่ล่ะ
อยู่กับมาหอดี
จ้าโตบ่ใหญ่ปานใดจะให้วิทูเขามาตัด
แต่ว่า โอ้
มันแห้งบ่
ว่าหยัง มันปลานิ่นบ่
นิ่นนิ่นใหญ่
โอ้ยสิไหว
หวาย
พี่ไหว
โตระวังแน่
นี่เขาเสียนเขาเสียนปลาเขาเสียนปลา
ยาย บอยมันสิดน่ะย้าน
เขาเสียนปลา
มัน
อันตรายนะ
มันรุดรุดน้ำยาเนี่ยแหละมันไอ้
เสียนปลาเสียนปลาครับเสียนปลา
บ่ต้องไปไล่เอาดีดอกมั้ง
เออ
อืมบ่ต้องเอาดีดอกเอาแต่มันติดน่ะลูก
แค่ไล่ไล่ออกแค่น้อยก็พอ พอ
อืม
เอาเสียนปลาครับเสียนปลา
เอาแต่ซ้ำนี่ก็พอแล้ว
เสียนปลาดูไว้ครับ เอาปลากับพงหญ้าเอายังไง
บ่ต้องไล่เอาดีดอก ซ้ำนั่นก็คล่องไว้หลายละ
ระวังเขาที่มันย่ายเสียวแท่นโตไว้เดียว
มุดนี่ไง
มันเสียนปลามันเสียนปลา
เส้นกะหูอยู่ปลาอื่นแค่ไหนมันปลาสบาย
จอมันขึ้น เขาแห้แล้วก็ดีเขามันเขานี่ดอกเพราะว่ามันมีเนียงมันเกาะ แหน่ะ
เออเดี๋ยวเอาก็แล้วแล้ว
เอาเท้าปลาไปปิ้งเอาปลาไปย่างก่อนช่อ
วันสุดท้าย
เคส
เด่นให้ยังปลาดุกยังไม่ย่างกินเลย ย่างให้เขากินเลย ลูกเพชรแต่มันกินอยู่
พระทำไมไม่ถอดอ่ะเดียวนะพระก็โดนน้ำนั่นน่ะ
เป็นหยังเหรอ หนาบ่เขาดอกอาทีละ
แต่ที่มีออกแน่ช่างมัน ว้า ถ้าได้ถือแงเพิ่นกางเงียงไว้เลยได้เพิ่นเถอะ
อ้าวเข้าขึ้นมาเลยแบบนี้
สวายนะ
พดได้บูแห
ปลาตัวจัดปลา ติดปลาขึ้นมาทางใดล่ะไปทาง
ถืออยู่ดอกประมาณเกือบพอสิบโต
อืม ต้องให้อ่ายูทูบเบอร์ออกไอ้นี่
ทายเจ้าของสระเนี่ยติล่ะ
ให้ให้ยูทูบเบอร์ออกเครื่องดื่ม
อ๋อได้ครับได้ครับ นี่เจ้าของสาครับเจ้าของสา โอ้เราว่าจับได้ซ้ำได้เอาซ้ำนั่นละนะ
<laughs> ตามสบาย
เออ
มีปัญญาจับก็กินเลย
เออ
จ้า
เอาเบียร์ไหมเอาเบียร์ไหม
ก็ให้ยูทูบเบอร์เนี่ยเนาะเจ้าของช่อง
เออได้จัดให้
จัดมา
<coughs>
กับแก้มเยอะแยะ
อ้าวดึง เอ้ยไล่ตีนเขาให้
ยายดึงยายดึงยายเฮา
อายายดึง
เฮ้ย
ค่อยๆสุกตีนหน่อย
เฮ้ย ถ้าเราซื้อเบียร์ให้กินแล้วพนักงานจะทำงานได้ไหม
โอ้ยพนักงานก็อย่าเพิ่งกินนี่
พนักงานเขาเมื่อกี้ดอกเขากินยำแรงหุ่น
พนักงานตอนเย็นค่อยกิน
อ๋อ
พวกนั้นพวกเขามันบ่มีปัญหาดอก
เอาเฉพาะตรงนี้
เดี๋ยวมันจะมีกับพนักงานเรานะ
บอกเขาขึ้นมากินพี่ก็ได้ไป
เออให้เขามากินข้าวนี่ก็ได้ช่อ
ยาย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 ฝ่าดึงแหไป
ยายยายยายมาสิตามคน
บ่มันแหมันสิปีนเดี๋ยวผมคอยไล่ตีนก่อน
เออ มันดึงไว้เดี๋ยวได้คนนี้
อ้าว
หาวเลยเหรอวะ
ให้ดึงดึงไว้มันเป็นส่วนไผส่วนมันก่อนสิคอยไล่ตีนมันเข้าก่อน
เออ
เพราะมันเป็นผักอยู่นี่
เจอ เจอเยอะไหม
ฮะ มาหลายตัวปานใดดอก หาหกตัวนี่ละ
พูดทุกคนตัวใหญ่บ่อนตาม
พุ่นบ่อนตามตาม
ติดตาม
อ้าว
พุ่น
ท้อง
โอ้มันหนีไปพุ่นพี่น้องมันหนีไปพุ่น
อันพวกมันปีน
บึกมันก็มีตัวเดียว
ปีน ฮะ
มันมีบึกด้วยจ้ะ
บ่
แต่ไม่น่าจะโดน
บ่หูแล้วมัน
ปลาสวาย
ปลาบึกกับปลาสวายก็คล้ายๆกัน
เออคุณอู้คุณแล้วแล้ว
เบิ่งแค่ว่ามีฟันบ่มีฟันนะ
โอ้ยไอ้ใหญ่เดี๋ยว
พูดหลาย
โอ้ มันหนีพี่น้องมันหนี
โอ
โอ้
้
อ้วนนะ
อยู่นี่ถืออยู่ประมาณนี่ละสี่ห้าโตนี่ละ
เออเอาทำนี่ก็พอกินแล้ว เดี๋ยวนี้คนเขา
บ่ว่าแต่พ่อเหลือเหลือกิน
เขาเฮ็ดลาบให้กินน่ะเขาคงจักเฮ็ดลาบปลาบึก
เอาค่อยดึงไปเรื่อยๆยาย ดึงขึ้นไป ซ่า เดี๋ยวสิตอมตีนเขาอีก
โตแล้ว
บ่ฮู้
จัก กำลังไปถึงห้าวคุณจักตัวบุ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเออ
โทรเอิ้นครูเขาแหน่ อายากนะโทรอายาก
มีแต่น้ำ
เออน้ำเนี่ย
แม่โทรบ่ยอมรับสายนะ
อ่า
เอามาดูกันครับมาดูกันครับว่าจะได้เยอะขนาดไหน
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
เซียนปลาเซียนปลาเซียนปลาดูไว้ครับเซียนปลา
วันเสาร์นี่มันสิฮู้ถึงมื้อนี้วันเสาร์
เซียนปลาดูไว้
ฝุ่นบนฝุ่นนะ
โอ้ ยอยอยออย่าดิ้น
อุ้ยบ่นั่นคืออุ้ยบ่นั่นคือใหญ่แห้งถึง
ฝุ่นไปขึ้นเดียว
โอ้มาแล้วครับหัวแล้วเจอหัวแล้วเจอหัวแล้วโอ
ไปดึงขึ้นไป้เรื่อยๆ
เจอหัวแล้วหัวหัวแล้ว
อันนี้ไม่ค่อยใหญ่
ไงบ่ไงบ่ไงบ่
ไม่ค่อยใหญ่
โอ้
มันใหญ่ดอก
โอ้
อ้าวก็พอกินพอ
โอ
ไป
กิน
้ โอ้
โอ้
ขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยว
ลูกยังไหวบ่เอาเถอะทู่ลูก
โอ้เป็นแห่หยะเลย
เตมายะเตมายะโอ้โหใหญ่ฮะไซส์นี้ไซส์นี้กิโลนะนี่
นั่นในในในเดียวบอกว่าได้สี่ห้าตัวในเดียวว่ะ
โอ้ โอ้โหมาดูกันครับมาดูกันครับสี่ห้าตัว
ตัวยายเลยเนี่ย โอ้ประกาศขายด้วยนี่
สี่ห้าตัวมันแม่นยังน้อยๆนะครับตัวมันใหญ่ใหญ่มากเลยเนี่ย
กิโลห้าสิบบาทได้ประกาศขาย
โอ้ตัวขนาดไซส์มัน
เสียตัวแล้วเนาะยางบ่
โอ้
สี่ห้าตัวเพิ่นว่า
ได้
ป้าเอาไปพุ่นเลย
ใหญ่ครับใหญ่ครับ
เหลือคู่ประเด็น
มึงเนี่ยฝ่ามือเขานะมึงฝ่ามือนะครับ
ปวดบ่ได้ดอกปวดบ่ได้ดอก
โอ้ย
โอ้
เอาสักเอากะละมังไงมา
กะละมังไง
ไซส์เดียวครับ
กะละมังมาใส่แล้วก็หามไปปลดด้วยหุ่น
โอ้เอาหมอใหญ่บ่งตรงน้ำทั้งไปหัวกะละมังก็ได้
อ่าหาไปปลดอยู่พุ่นแล้วบ่นี่ไผเดียวเอากระมังมาใส่บ่นี่ โอ้ ล่อมึงแหละครับ ว่าแล้ว
จัดไปจัดไปจัดไปกิโลห้าสิบบาทมา
ไซส์นี่ใหญ่มากเลย เออ
กิโลห้าสิบนี่ไอ้ตัวนี้ใหญ่เนี่ยตัวนี้ใหญ่
เออตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่มากเลย
อ่ะอยากกินอะไรก็
เดี๋ยว
เลี้ยงไว้จักกี่เดือน
เขาไปเอาอันนั้นอยู่
ไอ้นี้ไอ้นี้ไอ้นี้มันปีกว่าแล้ว
ประมาณปีกว่านะครับประมาณปีกว่าปล่อยแบบธรรมชาตินะครับ
ปล่อยแบบธรรมชาติ
นี่อ่าบางทีก็มีหัวอาหารบ้างนิดๆหน่อยๆ โอ้ย
ช่วงเขายังเอาหมอใหญ่มาใส่อยู่
ขายค่ะขายขาย
ใหญ่บ่ครับใหญ่บ่ ใหญ่บ่ครับ ใหญ่เลยนี่ โอ้ สวายสวาย
ว่านี่ประมาณได้อยู่ดอกสิบกว่าโล
ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ใหญ่ อ่ะสีเหลืองสีเดียวแน่นอนมากเลย คลิปนี้ไม่ผิดหวังครับ ไม่ผิดหวังการรอคอย
มันติดยังไงเข้าคน
ติดเสือก เข้า ทายต้นวันลูกที่เหลือเขาดิบดับดิบดับดิบดับมันดึงเยอะดิ
กลับไปลงปลาบัตรสนิทตังนึงทั้งตังกลุ่มค่าเลย เนาะ